สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนชีวิตเรื่องทาทุกคนนะครับ หลอดไฟหลอดนี้ เพื่อนผมเอามาให้ดู เฉยๆได้ไม่ดูเล่น คือเดี๋ยวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับเพื่อน เพื่อนเอามาให้ เผื่อผมจะแกะออกมาดูแล้วมันอาจจะซ่อมได้หรืออะไรพวกนั้นนะครับ ทิ้งไว้อยู่บ้านก็ เอาไว้เฉยๆนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับไม่ติดเลยเนาะ เรามาแกะดูกันนะเพื่อนครับ ผมนึกว่าเขาติดกาว ผมพยายามที่จะ งัดแล้วผมก็พยายามที่จะบีบแล้วทีนี้มือผมมันมาหมุนมาอย่างเงี้ยมันก็หมุนออกได้ครับ นะครับ หมุนออกได้มันเป็นเกลียวอยู่เนี่ย ทีนี้การแกะมันไม่ใช่หลักใหญ่ใจความแล้วดูภายในกันก่อน นี่คือแผง LED มีอะไรภายใน หลอดไฟประเภทนี้ อ๋อคืออะไรโอ้มีแบตด้วยเนาะ มีแบตนะครับมี โอ้ก็มีชุดจ่ายไฟด้วย นะครับชุดนี้นะครับชุดจ่ายไฟ แบตน่าจะไม่มีไฟแล้วล่ะเดี๋ยวดูไฟเขาหน่อยนะครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ดูหน่อยนะ มันก็ไม่มีแหละมันจะมีได้ไงนะก็ทิ้งไว้นานนะ ทีนี้นะครับในกรณีที่แบตไม่มีไฟนะครับ ผมอยากจะทดลองว่าชุดขับ LED เนี่ย ยังทำงานได้หรือไม่นะ ผมก็คงจะต้องดำเนินการ เอาไฟนะฮะ จากแหล่งจ่ายภายนอกนะครับ เข้ามาตรงนี้นะ ลบบวกเขาเนี่ย 3.7 โวลต์นะครับ เพื่อที่จะ ให้วงจร ในส่วนของการควบคุมหลอด LED นี้ทำงานได้จากพลังงานแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องทดสอบนะครับเพื่อน ต่อเป็นสายออกมานะครับเพื่อน แหล่งจ่าย 3.7 จ่ายเลยนะครับ ดูนะครับจะควันขึ้นไหมนะครับ หลอดไฟนี่ก็ยังจะมาทำเล่นอยู่นะ ตอนนี้งานอดิเรกแล้วนะครับค่ำแล้วมืดแล้วนะ กำลังจะเลิกงานแล้วพอดีมีหลอดไฟตัวนี้เพื่อนเอามาให้แค่นั้นนะ3.7 นะครับป้อนเข้าไป ป้อนเข้าไปเนาะ เงียบกริบนะ เงียบกริบอยู่นะครับ มาดูไฟนะครับที่จุดนะจุดแบตเตอรี่นี่นะครับได้ไหม มีไฟมาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับตรงนี้นะตรงนี้ ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราเอา ช็อตใส่กัน นะครับต้องติดนะครับ ติดนะฮะ ก็แสดงว่าชุดนี้เนี่ยแล้วก็ชุดที่ทำการควบคุมเนี่ย มันก็ดีอยู่นะสิแบบนี้ ดูนะ เห็นไหม นะครับเอาทีนี้ เอาสายที่อยู่ที่แบตออก ออกแล้วนะครับ แรงจ่ายจากภายนอกไม่มีแล้วนะแบตเตอรี่ยังเก็บไฟได้ไหมดูนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้เลย ก็แสดงว่าในส่วนนี้นะฮะ แบตเตอรี่นี่เสื่อมไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่นี่เสื่อมไปแล้ว ก็ ทีนี้นะครับพอรู้แล้วว่าวงจรทำงานได้นะครับเพื่อนๆก็ลอง ใส่แบตเปลี่ยนแบตนะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนครับ แบตเตอรี่เป็นแบบนี้แกะออกมาแล้วนะครับ ชุดของแบตเตอรี่ทำงานได้นะครับเพื่อนครับ ทีนี้ชุดไฟฟ้า เสียบปลั๊กปุ๊บมันก็จะมีไฟออกมา ที่นี่ ที่ C นี่นะครับ เราดูแรงดันหน่อยนะครับ ว่าชุดของ IC ตัวนี้มันจ่ายไฟมาได้ไหมนะครับดูก่อน เปิดหลอดโหลดหลอดนึงนะเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวดูแรงดันไฟนะครับดูแรงดันไฟ จะออกมาเท่าไหร่นะครับแรงดันไฟนะครับที่ขั้ว C อุ้ยเยอะเลยมันเยอะขนาดนี้ นะครับ พลาด มันเยอะจังถอดออกก่อนนะครับถอดปลั๊กออกก่อน เยอะเหมือนกันครับ เอาทีนี้ โอ้ไฟออกมาเยอะจังเลย ไฟออกมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เขาจะส่งมาที่หลอด LED นะเพื่อน คือหลอดไฟตัวนี้เขาจะมีอยู่2ชุด ชุดที่เป็นไฟจากแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดหนึ่ง แล้วไฟที่ ออกมาจาก Switching Power Supply ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ชุดนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับโดยที่นะครับ หลอดชุด LED ชุดข้างในเนี่ยครับ ใช้พลังงานจากตัวนี้นะฮะ เรามาดูว่ามีหลอด LED ขาดหรือไม่นะเพื่อนนะ ดูนะครับ โอ้ วัดหลอดหนึ่งมันจะเป็น2หลอดแบบนี้นะฮะ นี่เนาะ นะครับติด2แบบนี้นะก็วัดไปนะครับวัดไปเรื่อย ขาดไม่หนอ ยังไม่เห็นนะยังขาดยังไม่เห็นขาดนะครับยังติดอยู่สวยงามเลย วัดครั้งหนึ่งเห็นทีละ2หลอดนะครับ เห็นทีละ2หลอดแล้วไปไหนต่อล่ะดิ ดูลายวงจรนะครับนะ โอ้มานี่นะครับมานี่อีกนะครับ โอ้นะครับใช่เลยนะครับนะ LED ขาดนะครับ LED ขาดนะครับเนี่ย นี่นะครับ LED ขาดไปแล้วนะ แต่ถ้าเป็นชุดจากแบตนะฮะชุดจากแบตวัด1หลอดเทียบเท่าทุกหลอดเลยนะครับเขาจะต่อขนานกันนะฮะ แต่ว่าชุดที่ใช้กับ พลังงานไฟฟ้าที่เขาแปลงเนี่ยครับ เขาจะต่อขนานและอนุกรมนะครับเขาเลยกลายเป็นวัดทีละ2หลอดนะแล้วก็ตัวนี้นะก็ขาดไปแล้วนะฮะ ขาดไปแล้วนะครับนะ ชุดของระบบไฟฟ้าของเขานะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการเดี๋ยวลองเปลี่ยนในส่วนของหลอด LED นะครับเพื่อนๆมันไม่สามารถที่จะถอดออกแบบสวยๆได้เลยนะเพื่อนต้องทำลายเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีซิงค์ระบายความร้อนด้านล่างด้วยนะครับนะ การถอดออก ไม่ได้นะ ต้องใช้ความร้อนถ้าเกิดว่า จะถอดออกสวยๆนี่ต้องใช้ความร้อน2แหล่งนะ แหล่งหนึ่งคือแหล่งเตาให้มันร้อนเนี่ยผิวร้อนเนี่ยพื้นผิวเนี่ย แล้วก็ค่อยใช้หัวแรงดึงออกนะหรือว่าจะเป็นเครื่องเป่าลมร้อนมันจะไหวไหมนะครับต้องมีความร้อนถึง2แหล่งนะหัวแรงตัวเดียวไม่ออกครับ นี่ผมต้องงัดทำลายเลยนะครับนะ งัดทำลายออกมันเป็นแบบนี้เลยนะโอ้โหนะครับเอาเดี๋ยวลองใส่ LED นะครับใส่เข้าไป เขามีบวกนะครับ ชัดเจนนะ บอกขั้วบวกขั้วลบและชัดเจนเลยนะครับนะ เพื่อนๆครับใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ แล้วทีนี้แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้นะครับ LED นะครับ LED ไม่มีนะไม่มีใส่ R 22 โอห์มเข้าไปเพื่อทดลองก่อนนะครับเพื่อนๆไม่มี LED เลย ทีนี้มาดูครับหลอดไฟประเภทนี้ฮะเวลาเขา มีอุปกรณ์ ใดๆที่มาอยู่นี่หากมีค่าความต้านทานเกิดขึ้นเขาก็จะเปิดหลอด LED นะครับนี่เห็นไหม นะครับ อุปกรณ์ใดๆ ที่มีค่าความต้านทานนะฮะไม่ว่าจะเป็นการต่อตรง อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ยแบตเตอรี่ก้อนนี้มันก็เสื่อมอยู่ โอ้ยนะครับดูสิ เวลาต่อเข้าไปแล้วปุ๊บไฟโหลดแบบเยอะเลยนะฮะแบบมากๆเลยหรือว่ามันอาจจะเป็นที่มันไม่ได้ชาร์จก็แล้วแต่มันจะเป็นไปนะพูดถึงนะ นะครับนะเห็นไหมติดได้นะฮะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราเอาตัวนี้ไปเสียบปลั๊กไฟ LED ชุดนี้เขาก็จะรับไฟจากวงจรสวิตชิ่งจ่ายไฟข้างในเขาเนี่ยนะครับเอามาดูเสียงจะจ้าหน่อย เห็นไหม โอ้ทีนี้มันก็ชาร์จแบตด้วยแล้วเนี่ยชาร์จแบตด้วยเห็นไหมครับเห็นไหม มันชาร์จแบตด้วยนะมีไฟขึ้นตั้ง4 โวลต์กว่าแบตมันเสื่อมเลย เอาถอดปลั๊กออกเห็นไหมครับ เนี่ยทำงานได้เห็นไหมค่าความต้านทานใดๆ โอ้นะครับ ก็สรุปว่าหลอด LED ไฟตุ้มตัวนี้นะหลอด LED ขาดนะครับแล้วก็แบตเสื่อมนั่นเองนะครับนะ ซึ่งแบตตัวนี้มันก็หมดสภาพเลยแหละ นะครับก็เป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะลองซ่อมดูนะครับในกรณีที่หลอดไฟอัจฉริยะตัวนี้ เหมือนเล่นกลเลยเห็นไหม เว้ย เริ่มสมราคายุคนั้นไอ้หลอดละ600แล้วเนี่ย ใช่ไหม นะเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ถือไปไล่ไปนานี่ออกแสงสว่างเลยเนี่ย โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ก็เล่นกลได้นี่เห็นเขาเล่นกลเนี่ย เขาจะเป็นอะไรนะพลังฝ่ามืออะไรนะ พลังฝ่ามืออย่างเงี้ยเขาทำเห็นไหมหลอดไฟก็ติดพลังฝ่ามือ นะครับ พลังฝ่ามือโอ้สุดยอดจริงๆว่าไรสาระปัญญาอ่อนนี่เลยนะเอาไปก็เด้อ พอละนะครับทำให้ดูว่าเป็นแบบนี้แหละนะครับพบกันคลิปหน้านะ คลิปนี้พอแล้วงานอดิเรกผมนะครับจบแล้วค่ำแล้วกลับบ้านนะครับพบกันคลิป ซ่อมอื่นๆต่อไปอันนี้ไร้สาระกันหน่อยสวัสดีครับ